วันนี้วันพรุ่งนี้ สวิตช์ของภาพการเมืองจะโฟกัสมาที่ก้าวไกลบ้างละ
ค่ะ
หลังจากที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโฟกัสไปที่ท่านนายกเศรษฐาเพื่อไทย
ท่านลงพื้นที่
สภาเนี่ยจะเป็นวันเวลาของฝ่ายค้าน
วันนี้ล่ะค่ะ วันนี้พรุ่งนี้ค่ะ
ถูกไหม ล่าสุดมีการเปิดแคมเปญเพจพรรคก้าวไกลน้องไบร์ท
ค่ะ
วันนี้เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปฟังก้าวไกลชำแหละนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งพร้อมกันทั้งประเทศเหมือนกับโรงหนังเลย
บอกมาดูกันชัดๆ
เหมือนโรงหนังเลย
นี่นี่เขียนอย่างนี้เลยรัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ใช้หัวข้อ รัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ล้อมาจากเพลงของพี่ติ๊กชิโร่นะ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเป็นรัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะคะ
นี่
บอกจัดเต็มอภิปรายการแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งรัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลง สิบเอ็ด สิบสอง กันยาเก้าโมงเป็นต้นไป แล้วก็เหมือนกับในในหนังเลยอะค่ะ
อืม
ว่าแบ่งทีมกันยังไง เศรษฐกิจนำโดยคุณสิริกัญญาตันสกุลค่ะ ภาคสังคมนำโดยคุณศศินันท์ธรรมนิตินันท์แล้วก็การเมืองนำโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนค่ะ
นี่ท่านผู้ชม นี่เขาทำแบบนี้เลย เป็นลักษณะแบบในหนังเลยใช่ไหม
ค่ะ
มาดูกันชัดๆในวันที่ประเทศต้องการการเปลี่ยนผ่าน ประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลง แต่ทำไม รัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อะไรคือราคาที่ประชาชนต้องจ่าย จากรัฐบาลส่วนต่อขยายเรียกรัฐบาลบนรถไฟฟ้าซะละ
บอกว่ามีเป็นรัฐบาลส่วนต่อขยาย
รัฐบาลส่วนต่อขยายจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะ
ที่ไม่ใช่เพียงไม่กล้า แต่ไม่มีความคิดจะแตะต้นตอปัญหา
ดีนะแต่เมื่อกี้ผมนึกว่าจะแตะต้นคอ แตะต้นตอใช่ไหม
ค่ะ
อ่านอีกทีมาดูกันชัดๆ
มาดูกันชัดๆในวันที่ประเทศต้องการการเปลี่ยนผ่าน ประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลง แต่ทำไมรัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อะไรคือราคาที่ประชาชนต้องจ่ายจากรัฐบาลส่วนต่อขยายจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะที่ไม่ใช่เพียงไม่กล้า แต่ไม่มีความคิดจะแตะต้นต่อปัญหา
นี่ท่านผู้ชม อาฮา อาฮามาเลยน้องไบร์ท
ค่ะ
เพลงของพี่ติ๊ก
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ใช่ไหม
ค่ะ
เออนี่ เดี๋ยวจะฝากพี่ติ๊กเอาไปใส่เนื้อ
คุณวิโรจน์ชอบร้องเพลงนี้ค่ะอาฮะอาฮะ
เหรอ อาฮาอาฮา รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อะไรนะเพลงอะไรก็ไม่รู้ น้ำมันยังมีวันหมด
เออใช่
รถยังมีวันล้าง
ค่ะ แต่จะให้ล้างใจหมดจากเธอไปไม่มีทาง
อ่ะนี่ผมถึงบอก
ค่ะ <laughs>
เราได้เห็นสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเศรษฐาโชว์
ค่ะ
ก็จะมาเป็นก้าวไกลโชว์ในสภา
สองวันนี้ล่ะค่ะ
จะสมความคาดหวังหรือไม่ประการใดพิธาไม่อยู่นะน้องไบร์ท
อืม คุณพิธาเองก็บอกเสียดายเหมือนกันที่ผมไม่ได้เป็นคนเข้าไปอภิปราย
อ่ะ แต่ขุนพลตัวหลักๆที่คนจับตาดูสิริกัญญา ชัยธวัฒน์วิโรจน์รังสิมันต์โรม
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น